สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำนะคะ สิ่งดีๆเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากขาวกระจ่างใส หรือสำหรับคนที่แบบว่ามีผิวคล้ำเสียสะสมมาก พวกริ้วรอยแตกลายหรือว่าผิวไม่กระชับ หรือผิวแบบว่ายังไงอะผิวขาวไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยปัญหาเหล่านี้นะคะ เซตนี้ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ นี่ เซตแอลโรรี่นะคะ คือพลอยได้สั่งแล้วมาลองใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ อโรรี่นะคะเป็นครีมตัวขาวนะคะ หรือครีมบำรุงผิวขาวสูตรโคจินะคะ ที่ขาวไวกว่าวิตามินซีถึง 10 เท่าเลยนะคะ ใน 1 เซตก็จะประกอบด้วย 3 ชิ้นนะคะ มีสบู่นะคะ แล้วก็ตัวบำรุงตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะพลอยก็จะใช้สบู่เนี่ยฟอกทำความสะอาดเช้าและเย็นนะคะ แล้วก็ก่อนออกไปข้างนอกเนาะก็ ทาตัวนี้เลยนะคะ เพราะมันมีสารกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวก ไม่ต้องกลัวว่าจะผิวดำแน่นอนเนาะ เพราะมีทั้งบำรุงแล้วก็เป็นทั้งสารกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะมาบำรุงด้วยตัวนี้นะคะ นี่ ถามว่าขาวไวไหมก็ขาวไวนะ คือรู้สึกได้ว่าผิวเนี่ยขาวขึ้นนะคะ คือผิวของเราก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วย เพราะพอเป็นคนที่ผิวแห้งอะ่ะ ไม่ค่อยทานน้ำเป็นคนที่ไม่ค่อยทานน้ำไม่ค่อยทานน้ำเท่าไหร่อ่ะ แต่คือว่าพอมาบำรุงด้วยเซตแอลโรลี่เซตเนี้ยคือรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ ผิวของเราคือขาวกระจ่างใสทั่วเรือนร่างอ่ะ บางทีแบบพลอยชอบเป็นคนใส่กางเกงขาสั้นใช่ปะก็จะแบบว่ารอยไหม้ครึ่งนึงขาวครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ แอลโรลี่เนี่ยก็แบบไงผิวก็ดูขาวกระชับขึ้นเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ หรือว่ารอยแตกลายต่างๆอะไรเงี้ยก็ดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเนาะยังไงพลอยก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ชุดแอลโรลี่เซตนี้นะคะ นี่ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสหรือผิวขาวที่แบบว่าคล้ำเสียมากนะคะ คือหาวิธีทางไหนแล้วแบบว่าเอ้ยไม่ขาวสักทีพลอยก็ขอฝากเซตนี้ด้วยนะคะเซตแอลโรลี่นะคะ ตอบโจทย์ได้จริงๆค่ะ บ๊ายบาย